ขอให้ท่านทั้งหลายไปคิดบ้างคนเรามีคุณค่าทุกคนนะถ้าทำให้มีคุณค่าด้วยอรรถด้วยธรรมถ้าเอาความชั่วช้าละโมบเข้าไปขยี้ขยำแล้วเลวทั้งนั้นแหละใครจะสูงขนาดไหนเลวด้วยกันเพราะกิเลสไม่ทำพาทำใครให้ดีมีแต่ทำให้สัตว์ให้คนเลวลงเลวลงแต่ธรรมนี่ฟื้นขึ้นมาโดยลำดับขอให้นำธรรมนี้เข้าไปปฏิบัติแล้วจะมีความ <coughs> ดีงามขึ้นภายในตัวของเราสมว่าเราเป็นลูกชาวพุทธก่อนจะหลับจะนอนก็หอยได้ไหว้พระซะก่อนนะมันขี้เกียจขี้ค้านขนาดไหนเอาความขี้เกียจขี้ค้านไปมัดไว้ในต้นเสานั่นเรามากราบพระกราบเจ้านั้นอาหังสวากขาโตสุปฏิปันโนภาวนาเต็มเหนี่ยวแล้วค่อยไปแก้เอามัดตัวขี้เกียจนั้นออกมันพามันนอนนี่นะนี่มีแต่มันมัดเรามัดเราเราจะไปที่ไหนที่ไหนจะเข้าห้องพระเหมือนจะถูกไปฆ่านั่นนะเข้าตะแลงแกง ถ้าเข้าไปหาที่ขับกล่อมบำรุงบำเรอเป็นบ้าไปอย่างนั้นทั้งวันทั้งคืนไปได้สบายนี่เห็นไหมที่หลอกหลอกคนจนถึงขนาดหน้าด้าน ความดีไม่สนใจเลยความชั่วนั้นปั๊บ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 ไม่มีอะไรเลวยิ่งกว่า คนชั่ววิ่งใส่ความชั่วนะให้พากันกลับเนื้อกลับตัวบ้างนะมันจะเป็นคนอยู่เฉยแต่ชื่อไม่เป็นประโยชน์ หัวใจตรงนี้นะเป็นผู้รับเคราะห์รับกรรมจากความชั่วของตัวเอง ที่พามันทำถ้าเราเอาความดีเข้าไปหักห้ามมันความดีนี่แหละจะเป็นเครื่องสนองให้จิตใจนั้นกลับเป็นคนดีขึ้นไปเรื่อยๆจะมีตั้งแต่ชื่อว่าชาวพุทธชาวพุทธเต็มบ้านเต็มเมืองแม้แต่พระแต่เณรก็เหมือนกัน มีแต่พระแต่เณรเป็นชาวพุทธเห็นมีแต่ผ้าเหลืองโกนผมโกนคิ้วศีลธรรมวินัยไม่สนใจนี่ก็เป็นพระเศษพระเด่น เป็นพระไร้สาระ ไม่ว่าใครก็ตามถ้าเป็นพระประเภทนั้นถ้าเป็นพระข้ามเกินหลักธรรมหลักวินัยเป็นพระเหยียบหัวพระพุทธเจ้าหาความเลิศเลอมาจากไหน เหลืองอลาม เท่าไหร่มันก็เหลืองแต่ผ้าเหลืองโกนผมโกนคิ้วโกนจนกระทั่งถึงเอาให้จนกระโหลกศีรถึงกระโหลกศีรษะมัน ก็มีแต่กระโหลกศีรษะมันไม่มีความดีถ้าไม่ประพฤติปฏิตัวปฏิบัติตามทางของศาสดาคือหลักธรรมหลักวินัยเป็นเครื่องก้าวเดินถ้าเราดำเนินตามหลักธรรมหลักวินัยนี้แล้วเท่ากับเราตามเสด็จพระเจ้าทุกฝีก้าวตลอดเวลานี่ความดีเราจะได้อยู่ตรงนี้นะไม่ได้ได้อยู่กับหน้าด้านนะความหน้าด้านหารทำทุกอย่างไม่กลัวบาปกลัวกรรมอย่างนี้เสียมากนะ ขอให้พระลูกพระหลานทั้งหลายที่มานั่งฟังนี่ก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติการกล่าวทางนี้ไม่ได้หมายถึงว่าท่านทั้งหลายเลว ธรรมของพระเจ้ามาสอนผู้ดีก็ฟังผู้ชั่วก็ฟังแล้วนำไปปฏิบัติตนเองนี่เป็นความถูกต้องจากการฟังอรรถฟังธรรมผู้แสดงก็มีความมุ่งหมายอย่างเดียวกันนั้นขอให้พากันตั้งใจประพฤติปฏิบัติเรานี้รู้สึกสลดสังเวชนะเห็นชาวพุทธเราไปที่ไหนแดนใดมีแต่ฟุ้งเฟ้อเหิมกับโลกกับสังขารเรื่องอรรถเรื่องธรรมนี้จะไม่ค่อยสนใจดีไม่ดี พวกชาวพุทธเรานี่แหละจะเข้าวัดเข้าวาจะเข้าไม่ได้นะอายพวกอันธพาลพวกคลังกิเลสกิเลสมันมากแล้วมันก็เป็นอันธพาลมีอำนาจมากใครจะเข้าวัดเข้าวาฮะนี่เขาจะไปสวรรค์แล้วนะนี่นะ ทำไงเนี่ยเขาจะไปสวรรค์แล้วเนี่ยเขากำลังไปวัดไปวาเนี่ยต่อไปนี่จะอยู่แต่พวกเราเนี่ยพวกนี้ไปสวรรค์กันหมดเนี่ยมันหัวเราะเยาะเย้ยพูดเลาะพูดถากพูดถางไปอย่างนั้นนะ ต่อไปนี้จะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเวลานี้เราไปได้อย่างเปิดเผยไปวัดไปว่าเพราะกิเลสยังไม่หนามากเกินไป ที่เวลากิเลสหนา มากกว่านี้แล้วจะเป็นอย่างนี้เองจะไปวัดไปว่าเหมือนไปขโมยของล่ะด้อมๆมองๆไปเวลาอันธพาล มันนอนหลับถ้าเวลาอันธพาลมันตื่นนอนแล้วไปไม่ได้จะถูกถากถูกถางทุกแบบทุกฉบับเวลานี้มันกำลังเป็นมันเป็นอยู่หัวใจชาวพุทธเรานี่แหละดูหัวใจทุกคน มันเป็นยังไงมันรู้บาปรู้บุญไหมรู้ว่าพุทธเจ้าไหมหรือรู้ตั้งแต่แบบว่านี่เลยถ้าเป็นอย่างนั้นจะจมไปด้วยกันทั้งหมดนะคำว่าถือศาสนาพุทธจะไม่มีความหมายอะไรเลย พระพุทธเจ้าเลิศเลอขนาดไหนมาสอนโลกด้วยอำนาจวาสนาแห่งความเลิศเลอของศาสดาแต่เวลาชาวพุทธเรามาฟังทำไมไม่ได้หน้าได้หลังอะไรมันเลวขนาดนั้นเชียวหรือชาวพุทธเราเมืองไทยเรานี่นะ พิจารณาบ้างนะ ขอให้พากันฟังให้ดีนะวันนี้ได้เปิดให้พี่น้องหลายฟังการปฏิบัติธรรมมานี้เราได้ทำมาอย่างเปิดเผยแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเราบรรจุไว้ในหัวใจหมดเราไม่มีสงสัย จึงสอนพี่น้องทั้งหลายด้วยความอาถรรพ์ใจถ้าว่าอาหารแต่เราไม่เคยมีความรู้สึกว่าเราอาถรรพ์เราพูดตามหลักความจริง เป็นยังไงเป็นอย่างนั้น